วันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุด ข้าราชการเขา ได้ไปทำโน่นทำนี่นะ โดยเฉพาะกิจกรรมทาง <coughs> ศาสนา ที่ใช้เวลาเยอะ อย่างการเจริญสติเนี่ยก็ใช้เวลาทั้งชีวิตนะ ถ้าทำชั่วครู่ชั่วขณะนิดๆหน่อยๆ บางทีมันไม่ค่อยเห็นผลนะ อย่างการเจริญภาวนาที่เราทำ แม้จะมี บางคนที่ไปได้ไว ปฏิบัติแล้วก็ เข้าถึงธรรมได้เร็ว ก็เป็นบุญวาสนาเขา <coughs> ที่สั่งสมมานะ แต่การปฏิบัติธรรม โดยทั่วๆไปแล้วก็ มันมีขั้นมีตอน อย่างเช่น เขาถึงเรียกว่ามรรค อันนี้เรียกว่ามรรค อันนี้เรียกว่าผล อย่างเนี้ย มันเป็นขั้นเป็นตอน เป็นขั้นเป็นตอน เป็นขั้นเป็นตอนไป